พร้อมยัง
แล้วกดถ่ายแล้วนะครับ แล้วก็หันหน้ามาก่อนสิครับคุณรีบหันหน้าหันหลังเลยครับ ใช่ครับสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีครับ
คุณคือใครครับ
วันนี้
เจสัน
เป็น ตัวตลกที่จะมาทำอาหารให้คุณผู้ชมดู
ใช่ครับ นี่คือรายการเดี๋ยวถ่ายตัวเองก่อนนี่คือรายการTrollingCatZ นะครับ TrollingCatZ นะครับวันนี้เราจะมาทำรายการ Cooking ใน Minecraft นะครับก็จะเปิด feature ให้มันลายตาเนี่ยเอาละครับ
ของที่จะเตรียมนะครับ มี
มี ไม่โดนโต๊ะครับ
เหี้ย คน
วางให้มันโดนโต๊ะสิครับ
มีขนนก ขนมปัง อ้อย
ผมไม่เห็นครับ
แล้วก็เนื้อนะครับ เนื้อ
เอา
อ้อย ขนมปัง
ครับขนมปังครับ
ขนนกนะครับ
เอาคุณจะเอาดาบใส่ไปในกับข้าวเลยเหรอครับ
ขั้นแรก
นะครับเริ่มแรกครับ
ขั้นแรกระวางขนนกไว้
นะครับนี่คือเตาแก๊สรุ่นโอเว่น4,000 นะครับ
วางเลย
วางไม่ตรงด้วยครับ
หั่นขนมปังกันนะครับ
โอ้อย่าหันโต๊ะสิครับ วางไม่ขึ้นเตาอีกแล้ว เอาตกครับ
ใส่อ้อยไป
ครับผม
ผักหมดอะ
โอ้ผักบดใส่ลูกกระตาแทนนะครับ ไงต่อครับ
แล้วเราก็นำ สูตรอาหารอร่อย
เอา
ไป
มึงใส่หมวกเข้าใส่หมวกกับกางเกงเข้าไปทำไมครับ
อร่อย
โอ้โหนี่ชอบกรอบๆใช่ไหมครับกัดทีนี่ฟันหักได้ทีเดียวโอ้โหใส่ผักด้วย เอาเข้าตัวกู
ใส่เห็ดอ่ะ เห็ดลงไป
โอ้โหใส่กันพาวเดอร์เพื่อความสู้ซ่าเอาละครับ
มาเอาใหม่
เรียบร้อยครับ เป็นยังไงครับลองเอามาให้ดูหน่อยครับ
เราก็ได้ขนมปัง มาแล้วนะ
ครับ
เชิญชิม
เอาแดกไม่ได้ <laughs> ผมไม่หิวครับ คุณกินเองครับผมไม่หิวครับ
กูบอกให้มึงกิน
<laughs> กูไม่หิวกูกินไม่ได้
มึงก็ตายซะ
ฟันไม่เข้าครับ <laughs> โอเคหิวแล้วหิวแล้ว รสชาติมันก็แบบ อืม เยี่ยมมากรสชาติมันเยี่ยมมาก ใช่เยี่ยมเยี่ยม
กูอยู่ไปก็ขวางโลก กูฆ่าตัวตายแบบ
ครับ
ลาก่อนประเทศชาติ เอาขนมมาอีกอัน ไปละ
ว่าไง
กูหนีแป๊บ
เฮ้ยกลับมากับข้าวกูกับข้าวเอ้ยไปแล้ว เฮ้ยยังเห็นอยู่ลบอีกลบอีกเห็นอยู่ ขุดดินดิลบเห็นอยู่
ไปละ
เฮ้ย ครับก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ